ลประกอบการของ เน็ตฟลิกซ์ นะคะ ตอนนี้เริ่มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีจำนวนผู้สมัครสมาชิกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการประกาศห้ามแชร์รหัสในกลุ่มครอบครัวค่ะ บริษัท เน็ตฟลิกซ์ นะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสตรีมมิ่งภาพยนตร์รายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยผลกำไรสูงกว่าคาดในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เนื่องจากจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นหลังจากที่บริษัทได้มีการใช้มาตรการห้ามแชร์รหัสบัญชีนะคะ แต่เดิมเนี่ยเวลาเราสมัครหนึ่ง Account เนี่ยจะแชร์รหัสบัญชีกันไปได้หลายบัญชีนะคะ ก็คือคนนึงเนี่ยนะหนึ่ง หนึ่ง Account เนี่ยดูกันได้หลายคนนะคะ แล้วเขาออกกฎใหม่ห้ามแชร์รหัสไม่งั้นจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มนะคะ โดย เน็ตฟลิกซ์ ระบุค่ะว่ากำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่สามอยู่ที่ระดับ สามจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ สามจุดสี่เก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และรายได้อยู่ที่ แปดจุดห้าสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ ส่วนจำนวนสมาชิกที่จ่ายค่าบริการทั่วโลกเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดเจ็ดหก ล้านรายค่ะ ตอนนี้จำนวนผู้ใช้บริการแตะระดับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านรายนะคะ โดยจำนวนสมาชิกในไตรมาสที่สามปรับตัวเพิ่มขึ้นแข็งแกร่งที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สาม ปีเลยทีเดียวนะคะ ในรอบนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเลขของจำนวนสมาชิกพุ่งสูงขึ้นนะคะ ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า คนอยู่บ้านดูหนังกันเยอะนะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นค่ะว่าจำนวนสมาชิกในช่วงนั้นเนี่ยพุ่งขึ้นถึง สิบ ล้านราย พอมาดูในช่วงปีนี้เนี่ยปรากฏว่าจำนวนสมาชิกของเขาพุ่งขึ้นถึงเกือบ เก้า ล้านรายนะคะ หลังจากที่ห้ามแชร์รหัสในกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนนั่นเอง ขณะเดียวกันนะคะ มีการคาดการณ์ว่ารายได้ในไตรมาสที่สี่จะเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แตะระดับ แปดจุดหกเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังมีการคาดการณ์นะคะว่าจำนวนสมาชิกในไตรมาสที่สี่จะเพิ่มขึ้นเท่ากับไตรมาสที่สามค่ะ